นางกวักมหาเสน่ห์นะ ทิ้งไว้พี่แท็กมาใหม่ใช้ให้คุ้มก่อน โอ้ปู่เจ้า เขาเขียว หญิงสาวคนเดียวงามเพียบพร้อมบุญนำ โสภา องค์หญิง งาม ถ้าชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง งามรูปงามใจงามทั้งวาจาสูง ชวนให้พง หวยงงตะลึงจังงัง งามรูปที่อยู่คันสอน คนตาอ่อนแก้มอิ่มสีนวลกลาง เสียงนางดังเสียงระฆัง ซึมซาบกระดังมนต์สั่ง คนช่างหลงกลับมาชม ยิ่งเหลือไกลหญิงและชายนิยม ได้ครับ คุณแม่สร้างสมเกิดมา คนบูชา สวัสดีครับ หลายคนสงสัยว่ายืนนิ่งทำอะไรอยู่ เสน่ห์เมตตามหานิยมยิ่งชอบชายชมทั่วทั้งพาราสาวหนุ่มรักกันอธิษฐานใจชาวบ้านทั่วไปขอพึ่งบุญญา หนุ่มสาวยามความรักโรยราบนบานได้ดัง จินตนา แม่ แผ่เมตตา ทั่วไป โอ้ลูกนี้ขาดรัก วอนกราบแม่นางกวัก ช่วยกวักรักมาให้ เมตตาอย่าให้ลูกแก่ตาย ด้วยถูกหญิงแน่นายเห็นใจช่วยโปรดดูแล มนเมตตามหานิยมของแม่ สาวสาวแอบชะแง หันแลด้วยแม่ กวักมา ขอบคุณครับ ก็เป็นอีกหนึ่งบทเพลงที่ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะฮะ หาไม่เจอ ต้องแม่ระวังที่มือถือนะ น้องต้นจ้ะ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับแม่ วันนี้หล่อสะอาดมีวันไหนหล่อสกปรกไหมแม่ จะได้เช็ควันถูก จ้ะ ขอบคุณครับเรียบร้อยฮะขอบคุณครับ ไม่ดอกบัวแดงหรอ ร้องบ่อยแล้วอ่ะขอบคุณครับ
เรามาคุยกันก็ได้เรามาคุยกัน
เรามาคุยกันก็ได้เหรอฮะ
ไม่ต้องร้องก็ได้ลูก
ก็ดีนะก็ดี
ใช่ ร้องเยอะเดี๋ยวหนูเจ็บคอ
ร้องเยอะเจ็บคอ คุยเยอะเจ็บคอมากกว่าเนอะ คุยแล้วคุยยาวเลยนี่ นั่งเฉยๆดีได้ตังค์ด้วย อะไรนะฮะ นั่งร้องก็ได้ คือไม่มีเก้าอี้ก็เลยอะ ฮะ